Paraphrase เป็นก็ช่วยอัพ IELTS Writing ให้ปังทำยังไง อย่างในคลิปนี้นะคะ KruJeab ยกตัวอย่างง่ายๆเลย ที่เราจะเอาไปใช้ได้จริงนะ ในการเขียน IELTS Writing Task 1 ที่มักจะมีการเขียนบรรยายกราฟหรือข้อมูลต่างๆ เขาจะให้โจทย์มา ฉะนั้นอันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยน introduction โดยการ paraphrase ค่ะ อย่า copy มานะ เพราะถ้า copy มาโดนหักคะแนนนะคะ เราต้องเปลี่ยนศัพท์เปลี่ยนโครงสร้างค่ะ จากประโยคนี้ค่ะ อันดับแรกเลยนะ เอาคำว่า below ออกค่ะ เพราะเราไม่ได้จะไปวาดรูปให้เขาเนาะ งั้นเอา below ออกไป แต่ไอตัวที่เป็น table กับ charts เนี่ยเรายังคงไว้อยู่นะ และแทนที่จะใช้คำว่า give เหมือนเดิม เปลี่ยนคำศัพท์ค่ะ เป็นคำว่า illustrate และคำว่า information ก็ไม่ใช้ค่ะ เพราะมันเหมือนเดิมเกิน ให้ใช้ว่า the data ก็คือข้อมูล เหมือนกับคำว่า information เลย และปีค่ะ อันเดิมเห็นไหม เขาพูดมาว่า for 2015 and 2016 เราก็แค่เปลี่ยน preposition ค่ะ เป็น between 2015 and 2016 อย่าลืมนะ between คู่ and นะ อย่าไปใช้ผิดคู่นะ และอีกหนึ่งจุดค่ะ เห็นไหม in one area แทนที่เราจะพูด in one area เหมือนเขา เราสามารถเสริมคำศัพท์ไปเป็น in one particular area ก็คือใน area เฉพาะนี้ตามที่เขากำหนด และอีกหนึ่งประโยคค่ะ เห็นไหม the table shows เหมือนเดิม ไม่ใช้คำเดิมนะคะ เราไม่ใช้ show นะ เราเปลี่ยน shows เป็น provides นะคะ และแทนที่เราจะใช้โครงสร้างประโยคเดิมตามโจทย์ว่า where the money came from ให้เราเปลี่ยนเป็น information on the money sources เห็นไหมความหมายยังเหมือนเดิม แต่เราไม่ใช้รูปโครงสร้างเดิมค่ะ อีกหนึ่งจุดค่ะ พอเราพูดถึง charts เขาให้คำว่า show มา เราก็เปลี่ยนเป็น present ประโยคนี้เนี่ยครูใช้คำที่มีความหมายว่า give เนี่ยเปลี่ยนเป็น illustrate เป็น provide และเป็น present 3 ตัวไม่ซ้ำกันเลย ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่จะช่วยอัพคะแนนเราได้นะ และจุดสุดท้ายค่ะ แทนที่จะพูดว่า it was distributed ให้เปลี่ยนเป็น how the money was allocated เห็นไหมเปลี่ยนทั้งคำศัพท์และเปลี่ยนทั้งโครงสร้าง แค่นี้เองค่ะ เป็นยังไง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ บอกแล้ว IELTS ไม่ยาก ถ้าเลือกติวกับครูเจี๊ยบ
Open Durian. Yay!